นี่คือคำอธิบายรถ Kia Sportage สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทย Kia Sportage สองพันยี่สิบหก SUV รุ่นใหม่ที่ลงตัวระหว่างสไตล์และสมรรถนะ Kia Sportage ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่ม Compact SUV ด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ รถรุ่นนี้ได้กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความสวยงาม สมรรถนะและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันออกแบบภายในของ Kia Sportage สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยมีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า Tiger Nose ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kia แต่มีการปรับรูปทรงให้กว้างและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์รูปเส้นเรขาคณิตเพิ่มความหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกันส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและมีความพลิ้วไหว เสริมความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วที่มีหลายดีไซน์ให้เลือกตัวถังมีสีสันใหม่ที่โดดเด่น เช่นสีน้ำเงินเข้ม Metallic Blue สีเทากราฟิต และสีแดง Crimson Red ซึ่งสะท้อนบุคลิกที่แตกต่างของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดียอในห้องโดยสารเมื่ออเปิดประตูเข้ามาภายใน Kia Sportage สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและบรรยากาศหรูหราทันสมัย คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกัน รองรับระบบ Kia Connect Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบ วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นเกรดพรีเมียม ทั้งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และยังมีระบบปรับอากาศแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกที่นั่ง เบาะหลังสามารถพับได้แบบ สี่สิบ ต่อ ยี่สิบ ต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกล เทคโนโลยีและความปลอดภัย Kia Sportage สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยล้ำสมัย Forward Collision Avoidance Assist ที เอฟ ซี เอ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Lane Keeping Assist แอล เค เอ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Blind Spot View Monitor บี วี เอ็ม แสดงภาพมุมอับด้านข้าง Highway Driving Assist เอช ดี เอ ระบบช่วยขับขี่บนทางด่วนอย่างปอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติ Smart Parking Assist ที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องรอรถนะและเครื่องยนต์ตนด้านขุมพลัง Kia Sportage สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายแบบเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วโลก เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง เครื่องยนต์ไฮบริด เอช อี วี ที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมพร้อมความประหยัดน้ำมันและ Plug-in Hybrid พี เอช อี วี สำหรับผู้ที่ต้องการขับขี่ด้วยไฟฟ้าในระยะทางสั้นๆ และยังสามารถใช้เครื่องยนต์เมื่อเดินทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี เสริมความมั่นใจเมื่อขับบนถนนที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นฝนตกหรือเส้นทางภูเขาความสะดวกสบายและการเชื่อมต่ออกจากระบบ Infotainment ที่ล้ำสมัยแล้ว Kia Sportage สองพันยี่สิบหก ยังมีการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Kia Connect ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะรถ เช่นระดับน้ำมัน การล็อก ปลดล็อกและค้นหาตำแหน่งรถได้จากสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ Over the Air เพื่อให้ระบบต่างๆ ทันสมัยอยู่เสมะอาบอบอเสียงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon สร้างประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งใกล้และทดรุ Kia Sportage สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ผสมผสานความสวยงาม ความปลอดภัยเทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่ทันสมัย หรือผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบสไตล์สปอร์ตและฟีเจอร์ล้ำสมัย ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกเดินทางไกล รถรุ่นนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน สรุปสั้น Kia Sportage สองพันยี่สิบหก คือ SUV รุ่นใหม่ที่ทันสมัยมาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบความปลอดภัยครบครันและตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย เหมาะสำหรับการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์และอยากให้ผมเขียนเวอร์ชัน SEO Friendly เหมาะสำหรับลงเว็บหรือบล็อกพร้อมคำค้นหา คีย์เวิร์ด นี่คือคำอธิบายรถ Kia Sportage สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทย Kia Sportage สองพันยี่สิบหก SUV รุ่นใหม่ที่ลงตัวระหว่างสไตล์และสมรรถนะ Kia Sportage ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่ม Compact SUV ด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ รถรุ่นนี้ได้กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความสวยงาม สมรรถนะและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันออกแบบภายในของ Kia Sportage สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยมีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า Tiger Nose ที่เป็นเอกลักษณ์ของเกียแต่มีการปรับรูปทรงให้กว้างและ